ตำรวจนายณภัทรซัดโพสต์ลงสตอรี่หลังข่าวลือเลิกแพทณปภากระหึ่ม หลังเป็นประเด็นให้หลายคนจับตามองกันว่าความรักของแพทณปภาและนายณภัทรหวานใจป้ายแดงดีกรีนายตำรวจจบลงแล้วหรือเปล่าเหตุเพราะสาวแพทไปพูดในรายการที่ตัวเองเป็นพิธีกรในทำนองว่าห่างๆกันแล้วแถมยังโพสต์แคปชั่นบอกว่าตัวเองไม่มีแฟนและอันฟอลโล่ไอจีหนุ่มนายตำรวจไปแล้วนั้นโดยล่าสุดทางฝั่งนายตำรวจนายณภัทรก็มีความเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้โดยการโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมสตอรี่ว่า 555 ตอบไม่ทันยังคบกันดีอยู่นะครับมีงอนกันนิดหน่อยแต่ปรับความเข้าใจกันแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ